ชมดอกพิกุลเช้านี้ค่ะเพื่อนๆร่วงเยอะนะคะ หล่นเต็มต้นเลยค่ะ หลังจากน้ำลดนะคะโอ้เนี่ยสวยไหมคะเพื่อนๆสวัสดีวันพฤหัสนะคะสวัสดีตอนเช้าค่ะ อืม ท่านไหนยังไม่เคยเห็นดอกพิกุลมาชมได้นะคะคลิปนี้ค่ะ เนี่ยดูชัดๆนะคะเพื่อนๆ อืม ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะต้นสูงมากนะคะเอ๊ะมีหอยไต่ด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ย อืม หล่นเต็มเลยค่ะนะใบเขาหล่นทับกันเต็มเลยค่ะ เนี่ยใบแห้งนะคะ โอ้ เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยค่ะ <coughs> มีความสุขตลอดวันนะคะวันพฤหัสแล้วค่ะเพื่อนๆเวลาเร็วมากๆเลยค่ะ เนี่ยเป็นดอกไม้ที่น่ารักนะคะ เนี่ย ไหมคะเพื่อนๆดูชัดๆค่ะ อืม อ่ะ แมวน้อยมาจากไหนแล้วคะเนี่ย เอามาชมดอกพิกุล <laughs> แมวน้อยมาชมดอกพิกุลด้วยค่ะ หนอนแห้งหล่นเต็มเลยค่ะ อืม อีกตัวนะคะอยู่ในดง กระชายค่ะกระชายก็กำลังงามนะคะ อืม มาทางนี้มาทางนี้เร็ว มาเอ็มมานี่เร็ว อืม น่ารักครับเพื่อนๆโอ้ยแบบหล่นเต็มพื้นเลยนะคะ อืมเนี่ยเนี่ยค่ะ โอ้สดๆเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ อืม อืม มาทางนี้ลูกมาทางนี้แล้ว ดูแมวน้อยเขา ไปสำรวจ ดอกพิกุลค่ะทางโน้นดอกพิกุลก็ร่วงเต็มค่ะใบเต็มเลยค่ะ ใบหล่นพื้นนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนมาชม ดอกพิกุลน่ารักค่ะดอกไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ อืมดอกจิ๋วๆนะคะ แต่น่ารัก มากๆเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม ไอ้ที่ดอกโรยก็โรยไปนะคะ ดอกร่วงใหม่ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ my god สวยจริงๆนะคะ อืม เนี่ยช่อนี้ เดี๋ยวพี่ลินเอาให้ดู อืม เราจะเก็บให้ดูนะคะ ชัดๆ นี่ อ่า นี่นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ ชัดไหมคะเนี่ย อ่า เนี่ยน่ารักไหมคะ อืม โอเคค่ะ